สังขารนี่เป็นหยังคือว่าปู่ศรีสุโธมานำ เพราะว่าประวัติของปู่มันเป็นมาจั่งซี้เด้ ท่งอยู่ตีนนั่นพุ้นละ โนนธาตุพุ้นละ
อืม
โนนธาตุ บัดนี้
เขียนมา
บัดนี้บ่ได้ไปนำเพิ่นดอก เพราะว่าขาบ่ดี เพราะว่าขา
อืม
ขาเรามีแต่เหล็กดิ
บ่ดี รถชน
อืม
รถชนแต่เป็นสาวพุ้นล่ะ ที่ย่างจั่งซี้ รถชนนี่
ผู้หนึ่งตาย
ผู้หนึ่งตาย บัดนี้พ่อเพิ่นก็เลย
แต่เหล็ก
พ่อเพิ่นเลยไปเกี่ยวข้าว มีแม่สุก แล้วน้องชาย น้องชายนั่น
อืม
สลี
ชื่อสาลี แต่ชื่อเพิ่นบ่ได้ชื่อสาลีดอก ชื่อเพิ่นเกรียงไกร แต่ว่าปู่ศรีสุโธเฮานี่ล่ะ เพิ่นเลยตั้งว่าชื่อว่าสาลี
อ๋อครับ
ขาลงแต่เหล็ก
บัดนี้โตเนี่ย โตสังขารเนี่ย ชื่อแม่กอกแต่กี้เพิ่นก็ว่าเป็นลูกสาวเพิ่น
อนุญาตเด้อ
เพิ่นชื่อว่า เพิ่นเลยว่าชื่อว่าบัวคำ เพิ่นว่าโตสังขารนี่เป็นลูกสาวเพิ่น เพิ่นว่าชื่อว่าบัวคำ เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นมีบัวคำกับบัวฮอง แนวมันหลายอดีตเนาะ บัดนี้ก็เลย บัดนี้แม่สุกนี่ มันเลยมีนาท่งหนึ่ง เพิ่นเลยเห็น เพิ่นเกี่ยวข้าวไป เพิ่นก็เลยเห็นงูใหญ่ เพิ่นก็เลยใช้มีดฟัน ฟันแล้วแต่ว่าบ่เป็นอิหยัง บัดนี้เพิ่นเลยเอิ้นน้องชาย เอิ้นพ่อ เอิ้นแม่สุกล่ะไปว่ามาหางูใหญ่ซอยแหน่ว่าซั่น
โอ้ ฟันงูใหญ่นี่ ฟันบ่เข้าเลยบ่คะ
ฟันบ่เข้า มาหางูใหญ่ซอยแหน่ งูตัวใหญ่ๆ บ่เห็นว่าซั่น ผู้เพิ่นฟันน่ะนะ บัดนี้ผู้น้องชาย แม่สุก พ่อนี่ก็เลยพากันไปหาซอยกัน หาไปหามาก็เลยเห็นขด ขดอยู่ข้างไฮ่นา บัดนี้จักเป็นจั่งใด น้องชายนั่นก็เลยว่า พ่อใหญ่ ข้อยขอไปเลี้ยงซะว่าซั่น ผู้เพิ่นฟันนั่น ผู้เพิ่นฟันก็เลยว่า เอา สิเอาไปก็เอาไปตั๊วว่าซั่น บัดนี้พอว่าจั่งซั้นแล้วแม่สุกนั่นน่ะ หากจักเป็นจั่งใดดอกแม่สุกนั่น ก็เลยก้มลงกราบ
งูตัวเนี้ย
ก้มลงกราบ ก็สิบันดลบันดาลจิตใจลาวตั๊ว ก้มลงกราบว่า พ่อปู่เอ้ย ไปค้ำไปคูณให้ลูกให้หลานเด้อ ว่าซั่น ลูกหลานม่นเมียบ้าน ไปนำลูกนำหลานซั่น เพิ่นก็เลยแข้งกะต่า งูตัวนี้ก็เลยเข้าในกะต่า พอเข้าในกะต่าบัดนี้ ผู้เป็นพี่นางนั่นกับน้องชายนี่ก็เลยหามเพิ่นมา หามเพิ่นมาก็เลยเอามาใส่ท้ายรถจักรยาน พอใส่ท้ายรถจักรยานแล้วบัดนี้น้องชายนะ น้องชายนี่ก็เลยเอาเข้ามาในบ้าน เอามาชั่งเบิ่ง ร้านค้าได้ 9 กิโล
เอางูมาชั่งได้ 9 กิโล
ได้ 9 กิโล เอามาชั่งได้ 9 กิโล บัดนี้มาฮอดแนวงูใหญ่เนาะ คนก็ย้านเนาะ
ย้าน
เขาเจ้าก็เลยใช้เชือกนี่ผูกคอ ผูกคองูนี่ ก็เลยเอาโตเพิ่นไว้ในโอ่ง
อืม
เพราะว่าเฮือนอยู่แต่กี้บ่มีเฮือน เขาเจ้ารื้อออกเฮือนหม้องหั้น ที่แรกมีอยู่ ก็หลังน้อยๆ แล้วบัดนี้ เขาเจ้าก็เลยเอาไว้ใต้ตาราง ก็ผูกคองูนี่ล่ะ ใส่กับคือติ ตารางเฮือนเฮาน่ะ นั่นล่ะ ไว้บัดนี้โตเพิ่นก็อยู่ในโอ่ง ก็เอาผ้าเขียวอ้อม บัดนี้ก็ไปหาดูเลขดูหมอ บัดนี้เฮือนน่ะมาติดกับหมอธรรม หมอธรรมก็เลยมานั่งเบิ่งว่าเป็นปู่ศรีสุโธมาจากคำชะโนด
โอ้
ว่าเป็นปู่ศรีสุโธมาจากคำชะโนด พวกแก้ว พวกแก้วอย่าปล่อยเด้อว่าซั่น เพิ่นเป็นปู่ศรีสุโธมาจากคำชะโนด เพิ่นมานำหาลูกสาวลูกชายเพิ่นว่าซั่น เพิ่นเลยมาพ้อ เพิ่นเลยมาอยู่นำว่าซั่น เพิ่นเลยว่าปู่เนี่ยเป็นลูกสาวเพิ่น บาดนี้ตกมาตอนบ่าย พวก ธ.ก.ส. ก็เลยว่า เอ้า ไสคือว่างูใหญ่ ซั่น คนกำลังมาเบิ่งเนาะ เห็นงูใหญ่ แต่กี้ทันได้เป็นจั่งซี้
คนเนาะ แต่ พ.ศ. ใดคะ
พ.ศ. 37
37
37 บาดนี้เพิ่นก็เลยไปหา ไปหา พอหาเข้าไปในห้องน้ำก็บ่เห็น หาอะไรก็บ่เห็น บาดนี้ก็เลยฮู้จักว่าเพิ่นลงในสาวัด ที่ออกจากเสียกนั่น เสียกก็บ่ปล่อยเด้ เสียกก็บ่ปล่อย แล้วเพิ่นลงในสาวัด พอลงในสาวัดแล้ว หมอธรรมเลยมานั่ง
เอาเสือกก็ไปนำเพิ่นบ่
บ่ เสียกบ่ไป เพิ่นหลุดออกไปเลย
โอ้
เพิ่นหลุดไปเอง
เพิ่นหลุดไปเอง หมอธรรมก็เลยบอกว่า เพิ่นลงไปรักษาบาดแผลเพิ่น เพิ่นลงไปรักษาบาดแผลเพิ่นเมียงบาดาล เพิ่นเป็นปู่ศรีสุโธมาจากคำชะโนด แต่กี้คำชะโนดบ่ฮู้จักดอก แต่กี้ไปหาเฮ็ดแต่การแต่งาน
เป็นสะพานไม้ตัว
บัดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลย
แผ่นเดียว
เพิ่นก็เลยว่าอีก 7 มื้อเพิ่นสิขึ้นมาว่าซั่น อีก 7 มื้อเพิ่นสิขึ้นมา พอดีฮอด แต่ว่าก็เลยนั่งคุยกับพ่อว่า พ่อ เจ้าสิเชื่อบ่ว่าเพิ่นสิขึ้นมา โอ้ย ถ้าแม่นงูธรรมดาก็บ่ขึ้นมาแล้ว ผู้พ่อว่า ถ้าแม่นเป็นปู่คือว่าเพิ่นต้องขึ้นมาว่าซั่น ถ้าขึ้นมาบ่ต้องย้านเนาะพ่อ อีพ่อก็ว่า โอ้ย บ่ย้านเนาะ อีพ่อก็เลย มื้อที่ 7 เพิ่นเลยขึ้นมา ขึ้นมาอยู่คูสาวัด บัดนี้ผู้เขาเจ้าเลี้ยงจับงูเหลือม เขาเจ้าเลยว่า ถ้าเป็นงูเหลือมธรรมดา เฮาเอาผ้าแดงไปล่อ งูเหลือมสิกระโดดใส่ เขาเจ้าว่า บัดนี้ก็เอาผ้าแดงไปล่อบ่ เพิ่นก็อยู่ซื่อๆ แล้วนอนขดอยู่ซื่อๆ นอนขดอยู่ซื่อๆ บัดนี้มา พ่อก็เลยมาเฮ็ดผาม ฮื้อเฮียนหม่องหั้นออก พ่อก็เลยมาเฮ็ดผาม เฮ็ดผามก็เลยเฮ็ดกรงเหล็ก แล้วก็เฮ็ดบ่อน้ำให้เพิ่นนอน แล้วมีสนาพร้อม เวลาเพิ่นนอนนี่ ฮอดตกบ่ายมาเหมือนเพิ่นสิลง เพิ่นสิลงบ่อน้ำ แล้วเพิ่นสิมานอนอยู่ใต้สนา เพิ่นสิมาขดใต้สนาเฮาสิ เพิ่นสิมาขด เพิ่นสิบ่ให้คนเห็นเพิ่นเลย ตอนเพิ่นเป็นงูนี่ ตอนเพิ่นเป็นงู เพิ่นอยู่ได้เดือนกว่า จ่อย จ่อยก็บ่จ่อย คนเอาเทิงไก่เทิงเขียดมาโยนให้เพิ่นกิน ว่าถ้างูเหลือมธรรมดาสิกิน แล้วคนก็ย้านจ่อยแม่นบ่ พอคนก็บอกว่า พี่น้องก็ว่า เอาไป เอาไป เจ้ามาขังเฮ็ดอีหยัง เพิ่นสิตายเด้ ซั่นจั่งซี้นะ ผู้พ่อก็บ่เอาไป เพราะว่าผู้พ่อนี่เชื่อหมอธรรม แม้แต่ลูกสาวนี่ก็บอกให้ลาวออกไป พ่อเพิ่นสิตายเด้ พ่อได้เดือนกว่าแล้ว บ่ทันได้กินอีหยังจักเทื่อ บอกพ่อ
หมอธรรมแม่นผู้ใดก็ปู่
พ่อใหญ่จานพล บัดนี้พ่อก็บ่ยอมเอาไป เพราะว่าพ่อเชื่อว่าเป็นปู่ศรีสุโธ ได้เดือนกว่า บัดนี้มื้อนั้นเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2538 เป็นวันที่ เป็นวันที่ 11 ก็เลยมาเบิ่งหนังเนี่ยโตเนี่ยโตสังขารเฮานี่ก็เลยมาเบิ่งหนังหนังบุญแจกข้าวเขาเจ้าเฮ็ดบุญแจกข้าวหาประตูสังกา หนังเกี่ยวนั่นสิเกี่ยวกับอภินิหาร ว่า ถ้าเฮานี่ปฏิบัติได้ มารมาทางใดก็ซ่างเฮาอย่าไปสะทกสะท้านหนังเรื่องนั้นปู่ยังจำได้ตลอดเด้ สิเกี่ยวจังซั่นบัดนี้ มื้อนั้นตื่นมาเบิ่งหนังกลับมาแล้วจักเป็นหยังอยากนุ่งชุดขาวเนี่ยนุ่งชุดขาว ไปนั่งอยู่หน้าคลองเพิ่น นั่งอยู่หน้าคลองเพิ่น นั่งอยู่หน้าคลองพอนั่งอยู่หน้าคลองเพิ่นบาดนี่ โตนี่ท่อกับพระพุทธรูปใหญ่อันอยู่ในโบสถ์ อันที่เว้าอยู่นี่เป็นเรื่องจริง เด้อที่เว้าอยู่นี่เป็นเรื่องจริงบ่ได้มาแอบแฝง คือมันเกิดขึ้นกับโตสังขารมันมีประวัติมาจังซี่ อันเพราะว่าหยัง เฮาก็ถือปู่ศรีสุทโธเนาะบ่มีไผสิกล่าวเพิ่นมาอ้างแม่นบ่อันล่ะ โตนี่บ่แม่นโตเจ้าของเลยตอนเพิ่นลงมาใหม่ๆท่อกับพระพุทธรูป หนาปึ๊ด หนาปึ๊ดในร่างกายสังขารนี่แล้วมือสิอยู่จังซี่บัดนี้ตอนเพิ่นลงมาใหม่ๆมือสิอยู่จังซี่ มือสิอยู่จังซี่บัดนี้ฮ้องไห้ขึ้น คนอยู่วัดเขาเจ้าเลยแล่นมาเบิ่งบัดนี้ แล่นมาเบิ่งแล่นมาเบิ่งว่าเป็นอิหยัง คนดีบ่ดีด่าเขาเจ้าเบิด ผู้ใดบ่ดีเข้ามาด่าเบิด ถามเพิ่นแต่กี้บอกเลขพอเพิ่นมาบอกเลขสามตัวว่าสามตัวสองตัวว่าสองตัวบ้านโนนสานี่ รถนี่สิจอดก็บ่มีปัวคนนี่จนบ่ได้หลับได้นอนยามคืนเนาะตุ้ม
บ่ได้นอน
บอกถืกคักหลายดีคักหลาย จนเขาเจ้าเอาไปเสี่ยงเทิงภู ฉลองโบสถ์วันโนนสาก็บ่ได้อยู่
แล้วไม่ปูบอกว่า
ปู่
ขาว
แม่น นี่เป็นร่างปู่ศรีโธนี่ที่เพิ่นขึ้นมาที่แรกที่แรก นี่ล่ะนี่ล่ะว่านี่ล่ะปู่นี่เป็นหยังคือว่าปู่ศรีโธมาอยู่นำ ปู่นี่เป็นหยังคือเนี่ยร่างสังขารนี่เป็นหยังคือว่าปู่ศรีโธมานำเพราะว่าประวัติของปู่มันเป็นมาจังซี่เด้ ประวัติของปู่มันเป็นมาจังซี่ เนี่ยมันเป็นมาจังซี่ อันบัดนี้อันเอารูปมันมาเนี่ยบัดนี้ไปบ่เคยไปจักเทื่อนี่พาลูกพาหลานไป ไปคำชะโนดไปคำชะโนดมานี่นี่เพิ่นให้แต่งชุดเพิ่นให้แต่งชุดเพิ่นให้แต่งชุดพระธิดานี่ไปเห็นบ่ไปถ่ายรูปที่แรกนี่เห็นบ่เพิ่นเป็นดวงธรรมดวงธรรมขึ้นบ่อน้ำเลย ให้ที่แรกที่แรกนี่นี่ ที่ไปหาเพิ่นที่แรกนี่เป็นดวงธรรมขึ้นอยู่บ่อน้ำนี่นี่ขาวๆน่ะ ที่แรกเลยตอนที่เขาไปคำชะโนด คำชะโนดก็บ่เคยไป แล้วต้นคำชะโนดก็บ่เคยเห็นแต่ว่าพาไทบ้านไทเมียงเขาเจ้าไปไปได้ไปถึงนะ ยามมื้อคืนก็ไป เดิกปานใดก็เข้าไปในคำชะโนด ฮอดเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ฝนสิตกก็ซ่าง เข้าไปคือเก่า เข้าไปอยู่ในหั่นแล้วในคำชะโนด
ข้อยละผู้เก็บยา
นั่นล่ะ มันก็คือว่าล่ะบัดนี้ อันเนาะ มันก็คือว่าชีวิตคนเฮาเนาะ
เขียนเอาแต่จะ
เพิ่นก็เลยมาเรียน
เขียนให้จักใบได้เด้อ นะครับ
เพิ่นก็เลยให้มาเรียนรู้
คันเพิ่นมาบอกเลขนี่เป๊ะๆ เลยบ่คะ
แต่กี้นี่ โอ้ย เป๊ะๆ ว่าแต่เพิ่นได้เอ่ยปากกันถามตุ่มนำหยัง ผัวเพิ่นนั่นก็ฮอดถืกโกงตัวนั้น นั่นผัวเพิ่นพุ่นก็ฮอดถืกโกง ซื้อแล้วบ่ได้เงินเนาะตุ่มเนาะ
ถืกดูหลาย
ถืกดูหลาย เข้าไป เจ้ามือนี้ติ
เจ้ามือนี้คือปู่ว่า
แต่กี้
ปู่ก็สิให้คือเก่าล่ะ
ข้อยนี่ล่ะพ่อไปเก็บยา
เดี๋ยวนี้สิบ่อันได้คือเก่าอยู่บ่คะเดี๋ยวนี้
อันเดี๋ยวนี้แม่เป็นบ่คือเก่า เป็นบ่คือเก่า แบบว่าคือจั่งเพิ่นให้ร่างสังขารนี่เรียนรู้ในหลักธรรมจั่งซี้แหม เรียนรู้ในหลักธรรม เรียนรู้ในข้อดี ข้อผิด ข้อถูก รักษาศีลปฏิบัติจั่งซี้นะ แต่คิดว่าเพิ่นสิบ่ให้อยู่บ่ แต่ซั่นเพิ่นบ่ให้มีมื้อนี้ดอก
ค่ะ โอ้ย โปรดไปลูกหลานปู่มาทีหลังนำแน่เด้อปู่เอ้ย ปู่มาหลังก็บ่ทันได้เนาะ
แม่นอยู่ เบิ่งแล้วเห็นโลดครับ
บ่แพงตัว เบิ่งอยู่ใน YouTube
ครับ เบิ่งใน YouTube ครับแม่ บ่แพงหรอกครับ
แม่นบ่แพง
ครับ เบิ่งเบิดมื้อ
เบิ่งว่าจั่งใด
ใน YouTube
พ่อไสวพารวย เบิกทรัพย์นาคี โอปอพารวยครับ
ได้เคยได้เบิ่งอยู่บ่ เคยแล้วเนาะ
เคยอยู่
ไปเบิ่งกันนี่แหล้ว
คุณแม่เราเบิ่งประจำ
ได้ยินบ่ อันมาแล้วจั่งซี้ก็ดี ก็เว้ากันจั่งซี้เนาะ ให้ตั้งจิตตั้งใจ ถ้าสำเร็จก็มาลำเปิดให้เด้อ กับลูกสาวเด้อ
โอ้
ย่ามาแต่นั่นเอง
โอ้ย บาด
พาลูกพาหลานรวยแน่
เด้อปู่เด้อ สาธุ มาเอาโชคเอาลาภคักๆ เด้อมื้อนี้
มาลำเปิดตัว มาลำ
ผู้ใดก็อยากได้เนาะ
เออ ให้ก็แสวงแนวนี้ล่ะ
เออ ร่ำรวย
ไป
โชคให้มันก่อน
ความหวังเฮาไปหม่องเดียวกันหมด จุดความ
สุดท้ายก็ไปหม่องเดียวกัน
แม่น จุดสูงสุดคือความหวังมนุษย์คือหม่องเดียวกันหมด
มาหาหกงวดแล้ว แต่
แม่บ้านอยู่ผู้เดียว
งวดละหน่อย
เว้ากันว่า
มันบ่ออกตัวเฮานะ
กราบปู่เฮาก็
มันออกตัวเฮา
เพิ่นว่าไปกราบเพิ่นแล้วก็มา
เออ ไปกราบปู่แล้วเฮาก็มา สิเมือกลางมุ้งหัว
ครับ ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ ครับ
อยู่ดี